เข้มแข็งที่สุด แอฟทักษอรเดินหน้าลุยงานทันที หลังงานคุณพ่อเสร็จสิ้น นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรที่ได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ ที่จากไปด้วยโรคมะเร็ง หลังจากรักษามานานหลายปี โดยมีพิธีสวดพระอภิธรรมณวัดธาตุทองกรุงเทพ นับตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อเสร็จสิ้น แอฟทักษอรก็สตรองสุดๆค่ะ เดินหน้าลุยงานต่อทันที โดยได้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ร่วมกับตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ และแพทณปภา ซึ่งช่วงต้นรายการตุ้ยตุ๋ยได้พูดกับแอฟว่ามาทำงานแล้วแม่ และแอฟก็ได้ตอบกลับไปว่า จังหวะแบบว่าคุณพ่อไม่ให้พัก ให้ทำงานไปเลยจะได้แบบ มันก็ดีเหมือนกันมั้งจะได้ไม่ว่าง จากนั้นตุ้ยตุ๋ยก็ได้พูดต่อว่าเช้าวันจันทร์ปกติจะเป็นแม่ปุ้ย วันนี้ก็มาทำงานแทนเพื่อน พร้อมเอื้อมไปจับมืออีกฝ่ายแอฟตอบกลับว่า ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีค่ะ จะได้ออกมา ตุ้ยตุ๋ยพูดต่อว่าแอฟส่งคุณตาได้เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ อันนี้เป็นต้นทุนการประพฤติงาม ที่แบบทำเต็มที่ และทุกอย่างก็ดีที่สุดเนาะแม่เนาะ จากนั้นแอฟก็ได้ยกมือไหว้ขอบคุณ พร้อมพูดเสียงสั่นๆว่าอย่าสบตาอย่าสบตา ก่อนจะเริ่มทำหน้าที่ต่อไปอย่างสตรอง